เช็ดรถส่งจูบ
วันนี้ทำอะไรครับ
เช็ดรถครับนี่มา
หืม
มานี่เดินมานี่
แล้วทำไมหนูต้องเปิดไหล่ด้วยอ่ะฮะ
เดินมานี่เช็ด
ตอนรถสกปรกเนี่ยชอบเอาเสื้อไปเช็ดจังเลยถูจังเลย
เช็ดถูถูอ่ะน้องถู มองตรงที่เช็ดด้วยลูกไม่ใช่มองน้ำหยด ถูถู นี่มาถูอย่างนี้มาลุกขึ้นมา
มันจะเสร็จไหมอะครับนบเนาะ มันจะเสร็จไหมลูก
ถูถูถูอ่ะนบถูสิ ถูถูสะอาดสะอาดอาบน้ำให้รถไง อ่ะมา นี่นี่อ่ะ ถูเตี้ยๆเนี่ยแหละนบขนาดไปแล้วเนาะ
เนี่ยตอนนี้ทำอะไรต่อครับ หืมล้างรถเสร็จแล้วอ้าว ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้สิครับ รดยังไง ไอ้นี่มันรดหัวตัวเองแล้วลูกนู่น ต้นไม้อยู่ข้างหลังหนูนู่น นั่นแหละ ทำไมชูขึ้นอย่างเงี้ย ไม่เอาละ นี่ไง รดน้ำต้นไม้นี่ ชู ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ทำอะไร อ๋อคือเห็นอาหารปลาว่างั้นเถอะ อ๋อคืออยากให้อาหารปลา เห็นอาหารปลาก็เลยไม่เอาแล้วรดน้ำต้นไม้ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ นบแต่หนูก็ต้องรีบเข้าไปเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวไม่สบายนะ ตัวไหนเป็นตัวไหนมั่ง มองไม่เห็นเลย นู่นส่วนแม่ก็ ล้าง ก็รอให้มันแห้งหมาดๆ ไม่ต้องเรียกแม่เข้ามาหรอก ปลามันก็ มาตอดตูดพ่อกันเนาะ ไปนู่นเนี่ยอาหารอยู่ตรงนู้น ดูมัน ทำอะไรกันเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอาหาร อาหารอยู่ตรงนู้น ให้มันก็ให้เยอะหน่อยครับนบทีละเม็ดปลามันกินไม่ทันลูก เนี่ย ให้ปลาไม่ได้ไปวางไว้ขอบบ่อ โอ้ยให้เม็ดเดียว ปลามันก็หิวอะสิ ฮะ แม่เสร็จยัง ไหน bye bye สินบ bye bye ละคลิปนี้จบละ bye bye ครับทำไง bye bye ทำไง เออระวัง
ตก
ส่งจูบสิระวังตกเก้าอี้ เออ
นกสลางเฮโยเป็นยัง ซาลางเฮโย อย่างเงี้ยทำเป็นยัง หืม